สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพวกเราหงมู่อายุน้อยร้อยล้านค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่หนองวอซอนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
สองท่านนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าของสวนวันนี้ที่เรามาเยี่ยมนะคะ
ใช่ เนี่ยคุณส้มให้ทายว่าสวนนี้ปลูกไปกี่ปีแล้ว
ส้มว่าน่าจะประมาณสัก2 ปี
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองสอบถามเจ้าของสวนดีกว่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมพ่ออำนวยผลภักดี
แล้วคนนี้
อยู่บ้านหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ
และคุณ
ศักดา ผลภักดีครับ
เป็นผู้ปลูกสวนนี้นะคะพอดีอยากสอบถามเห็นต้นแบบเนี้ยส้มว่ากี่ปีนะ
คิดว่า2 ปีนะคะ
เรามารู้กันดีกว่าว่าปลูกมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณปีเศษๆ
โห ปีเศษ
ไม่น่าเชื่อแล้วทีนี้อยากรู้เคล็ดลับนะคะว่าปลูกยังไงให้ได้แบบนี้คะเนี่ย่
ใช
เราต้องขยันดูแล มันรดน้ำได้ยิ่งดี
ดูแล โอ
จะได้เติบโตเร็ว
้
ทันท่วงทีที่เราต้องการมัน
แล้วที
อือย่างนี้ดูแลยังไงบ้างคะใส่ปุ๋ยเพิ่ม
ก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกเราเนี่ยแหละมูลฝอยของพวกวัวพวก
อ๋อ
ไก่พวกนี้ขี้ไก่ขี้วัว
แล้วในการตั้งแต่ลงกล้าปลูกอย่างเงี้ยมีการเตรียมดินมีการขุดหลุมมีการใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ทำตามที่บริษัทแนะนำมาครับ
ก็ทำตามบริษัทแนะนำ
ค่ะ
ก็มีปุ๋ยมากับเขาโรยหน้าพอประมาณ
อ๋อ อืม
เพราะว่าเราไม่มีทุนเยอะเราทำพอประมาณแล้วก็อาศัยพวกมูลฝอยของวัวของไก่เป็นส่วนใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ก็เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาค่ะได้มีการเลี้ยงวัวด้วย
ครับ
อ๋อเลี้ยงวัวด้วยใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ใช่
ครับครับครับ
ก็ไม่ได้ลงทุนเลยใช่ไหมคะทีนี้เรื่องปุ๋ย
ก็พอประมาณปุ๋ยก็อาศัยมูลฝอยของพวกวัวนี่แหละ
เออก็เป็นเหมือนแบบว่าเศรษฐกิจเนาะเป็น
ขี้ไก่ขี้วัวเรา จะเศรษฐกิจพอเพียง
หมุนเวียน พอเพียงโอ้เลี้ยงสัตว์แล้วก็ใช้มูลสัตว์เนาะ
ง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
มาเป็นปุ๋ย
ครับ
โอ้ดีเลยค่ะอย่างนี้ จะเห็นสังเกตได้ว่าปลูกบริเวณที่แบบว่าพื้นที่ก็มีจำกัดนะเนี่ยแต่ก็ยังสามารถปลูกได้เนาะ
ก็คือตรงบริเวณเนี้ยค่ะเป็นที่ขอบสระเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีไร่
โอ
ขนาดนั้นเราก็ปลูกบริเวณรอบบ้านแล้วก็ขอบสระผลก็จะได้ประมาณนี้เลย
้ ใช่นะสังเกตได้ว่าจะมีเป็นแบบว่าเป็นสระแล้วก็มีพืชอย่างอื่นด้วย
มีกล้วยมีมะละกอมีของกินของเราเนี่ยแหละพวกคือชาวนาพูดง่ายๆเนาะ
อืม
มีผัก มีพริกมีอะไรของกินของอยากของพวก
อืม
ชาวไร่ชาวนาเรานี่แหละ
คือก่อนหน้านี้นี่ปลูกอะไรคะหรือว่ารู้จักต้นไม้ฮวงหัวลี่ได้ยังไงถึงได้นำมาปลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีคนแนะนำคือลูกชาย
อ๋อ
ลูกชายก็ไปดูในเฟซในของเขานั่นแหละเขาก็มา
อ๋อ
คนนี้ใช่ไหม
ชวนพ่ออยากปลูกต้นไม้ ก็เลยไปดูที่
อ๋อ
ร้อยเอ็ด
อืมไปดูแปลงตัวอย่างก่อนใช่ไหมคะ
ไปดูแปลงอย่างที่หนองคายอะไรหลายหลายหลายอย่าง
อื ก็คือศึกษามาพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะถึงกล้าปลูกอย่างเงี้ยค่ะไม่กลัวแบบว่าเอ้าเขาหลอกหรือเปล่าเขาปลูกแล้วเขาจะมาดูแลหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ตอนแรกก็คิดอยู่
แต่ผมไม่คิดหรอกว่าต้นไม้มันโตขึ้นมามันทำอะไรก็ได้ครับขอให้มันโตขึ้นมา
อื ม
นี่มันโตเท่าโอ่งมังกรนี่จะไปทำอะไรก็ได้นะครับถึงบริษัทจะไม่ซื้อผมจะไปทำอะไรก็ได้
ขอแค่
ใช่ไหมครับถ้าต้นไม้มันโตนะ
เพราะว่าปลูกไ
อืม
ครับ
ม้ยังไงก็มีแต่ได้กำไรนะคะไม่
อย่างน้อยมันก็ได้ร่มแล้วครับอันดับแรกก็ได้ร่มแล้วเป็นร่มเป็นแล้ว
ใช่ ได้ร่มแล้วเนาะ
ครับ
เป็นทัศนคติที่ดีมากนะคะ
ใช่
ถึงบริษัทจะไม่มาซื้อผมปลูกไว้นี่มันไม่ขาดทุนหรอกครับ
ค่ะ
นี่
กี่ปีผ่านไป100 ปีมันยิ่งโตใช่ไหมครับ
เนี่ย
ถ้าเรายังไม่ตายก่อนนะ
แต่มันก็จะเป็นแบบว่าเราดูแลไม้วันนี้แล้ว
อนาคตไม้จะดูแลเรานะคะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะตัวนี้ค่ะเบื้องต้นเนาะอยากแนะนำไหมคะว่า ต้องเพิ่มยังไงกับเกษตรกรท่านอื่นที่แบบว่าเขาปลูกแล้วว่าเฮ้ยปลูกยังไงปีหนึ่งได้ขนาดนี้อะค่ะต้องให้แบบว่าใส่ปุ๋ยกี่รอบกี่รอบต่อปีต่อเดือนหรือว่า ต้องดูสภาพยังไงอะค่ะ
เราต้องดูมันถ้าอยากได้ดีที่สุดคืออย่าให้ขาดน้ำสักหน่อย เวลาเราเริ่มปลูกมัน
ค่ะ
ดูแลช่วงนี้
อืมก็ให้น้ำยังไงบ้างคะ
ก็เช้ามาเราก็รดธรรมดาเรานี่
อืม
ไม่จำเป็นคือเราไม่มีอะไรแล้วผมก็มี ของพวกเราเนี่ยมีคุมีกระแป๋งรดตามธรรมชาติของ
ให้บ่อยไหมคะ2-3
บ้านเรา
วันอย่างเงี้ยเหรอคะ
2-3 วันให้ครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้เจอโรคและแมลงไหมคะ
ประมาณนี้ เจอ เนี่ยพวกแมลงนี่อยากรู้พวกแมลงนี่
อ๋อ อยากรู้ใช่ไหมคะ
อืม
อยากรู้
อ๋อ อันนี้เรารู้เบื้องต้นแล้วเนาะว่าการปลูกว่าดูแลยังไงให้ได้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วคลิปต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูวิธีการดูแลรักษาการตัดแต่งเนาะ ให้คำแนะนำว่าถ้าเกิดมีแมลงหรือศัตรูพืชมาลงเนี้ยจะทำยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ข้อนี้นะคะคุณเฟิร์สเป็นปัญหาของผู้ปลูกหลายท่านนะคะแบบว่าเอาไปปลูกแล้วตายหมด
ครับครับ
ใช่ตายก็มีแล้วก็ไม่รู้ว่าวิธีจะทำยังไง
เพราะว่า อืม ใช่
ซึ่งวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ เฟิร์สและส้มนะคะ จะมาให้ความรู้ใน EP ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หงมู่อายุน้อยร้อยล้านของเรานะคะ ปลูกต้นไม้วันนี้
และ
ต้นไม้จะดูแลเราในอนาคตข้างหน้านะคะสำหรับหงมู่อายุน้อยร้อยล้านของเรา
ค่ะ
บ๊ายบาย